มาที่สุนัขนะคะร่วม200ชีวิตตอนนี้เกิดปัญหาแล้วเพราะก่อนหน้านี้จุดนี้เคยมีแคมป์คนงานแล้วคนงานเขาก็ให้อาหารให้อย่างง้นอย่างนี้
มันก็ออกลูกออกหลานกันมา
ใช่
เยอะมากแล้วคราวนี้พอแคมป์ย้ายปั๊บ
ย้ายปั๊บเราไม่ได้เอาหมาไปด้วยอ่ะแล้ว200ชีวิตจะไปต่ออย่างไรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมฝูงหมาร่วม200ตัวเร่ร่อนอยู่ในแคมป์คนงานนะคะรอบเขตอุตสาหกรรมมาบตาพุดในพื้นที่จังหวัดระยองคือชาวบ้านคนใจบุญตอนนั้นก็เอาข้าวไปให้ก่อนเบื้องต้นเพราะว่ามันถูกทิ้งแล้วไง แคมป์คนงานน่ะเขาย้ายไปแล้วแล้วเขาไม่เอาหมาไปด้วยแล้วปรากฏว่าออกลูกมาอีกหลายคอกเลยทีนี้นางสาวสมิสาอายุ 23 ปีชาวบ้านที่มาเจอฝูงหมาบอกว่าก็นำข้าวมาให้ทุกเย็นนั่นแหละแต่ก็ไม่พอเพราะว่าจำนวนเยอะมากเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพเนี่ยยิ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าของที่ดินเขากำลังจะปรับพื้นที่เพื่อเตรียมใช้ประโยชน์ก็ห่วงเลยว่าถ้าเขาปรับพื้นที่แล้วหมาเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหน
สารคดี ไปถ่ายทำไปทำสารคดี
แต่ทีเนี้ยพอแคมป์คนงานเขาย้ายไปอะค่ะเขาต้องแบบเหมือนกับว่าต้องเกตที่หมดแล้วน้องหมาจะไม่มีที่อยู่ค่ะพี่
อืม คือแล้วตอนนี้เราก็เลย อยากยังไงบ้าง
คือ ให้ข้าวประทังชีวิตไปก่อนนะคะพี่แต่ว่าคืออยากให้ช่วยแบบว่าอยากให้มีหน่วยงานเข้ามาดูแลหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าทางนู้นเขาเอาที่คืนไปแล้วน้องหมาก็จะไม่มีที่อยู่ค่ะ
คาดว่ามันมีประมาณกี่ตัวค่ะ
ประมาณเกือบ200ได้ค่ะ
ในขวัญอายุ 59 ปีเป็นรปภ.ดูแลพื้นที่บอกว่าแคมป์คนงานเนี่ยย้ายไปได้เดือนกว่าๆแล้วตนเองก็ไม่มีความสามารถหรอกที่จะเลี้ยงไว้ทั้งหมดแค่เฉพาะป้อมเนี่ยก็เกือบ10ตัวแล้วนะคะก็พยายามจะหาข้าวให้กินทุกวันค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้าหากคิดจะเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงต้องรักเขาด้วยใช่ไหมเราเลี้ยงเขาไว้แล้วพอเขาโตก็ทิ้งเขา มันเป็นสัตว์ที่ร่อนเร่มันน่าสงสาร
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ